ตำบลหนองแปนนะครับอำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับผมคิดฮอดคิดถึงพี่น้องสุขุสุคนเด้อนะครับอยู่หม่องใดก็ตามสร้างนะครับเจใดก็ตามแต่เนาะสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนกันแล้วกันครับพี่น้องครับผม อ้ายปองชัยนะครับมารายงานตนรายงานตัวนะครับมื้อนี้ยามมื้อแลงนะครับพี่น้องครับผม คิดฮอดบรรยากาศทงไร่ทงนานะครับพี่น้อง ก็เลยหยิบเอาบรรยากาศนะครับทงไฮ่ทงนา นะครับฝากตอนพี่ตอนน้อง สุหมองสุบันกันแล้วกันนะครับพี่น้องครับผมอ้ายปองชัยนะครับรายงานตนรายงานตนนะครับมื้อนี้ครับอยู่ ตำบลหนองแปนนะครับอำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับผมคิดฮอดคิดถึงพี่น้องสุขุสุคนเด้อนะครับอยู่หม่องใดก็ตามสร้างนะครับเจใดก็ตามแต่เนาะ คิดฮอดคิดถึงพี่น้องนะครับอ้ายปองชัยนะครับจังได้โง่โคงแม่นตาวมานะครับพี่น้องครับผมสุขีมันเสมอมันดังเครือเก่านะครับพี่น้องเจ้า นะครับคิดฮอดพี่น้องนะครับอ้ายปองชัยจังโง่โคงแม่นตาวมานี่แหละครับพี่น้องครับผม บรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับฝากตอนพี่ตอนน้องส่งแรงเอิกแรงใจนะครับพี่น้องครับสุขกำสุขไฟ นะครับอยู่หม่องใดก็ตามสร้างแก่ใดก็ตามแต่ฮักและคิดถึง ตลอดนะครับพี่น้อง พี่น้องแหละครับเป็นยังไงเนาะคิดฮอดอ้ายปองชัยบอนะครับพี่น้องครับบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับตะเวนตกดินนะครับท้องไร่ท้องนา นะครับพี่น้องจักหน่อยจักหน่อยปลาไงนะพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวอ้ายปองชัยจะพาพี่น้องใส่ปลา นะครับใส่ปลาคอปลาเข็งปลาดุกอย่างมีหมดเลยครับพี่น้องเนี่ย นะครับโอ้ยบรรยากาศพี่น้องเอ้ยยามมื้อแลงนะครับพี่น้อง เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับสบายหูสบายตาพี่น้องบ่เนาะนะครับผมอ้ายปองชัย เอาบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับฝากตอนพี่ตอนน้องสู่หมองสู่บอล ส่งกำลังแรงเอกกำลังแรงใจนะครับฝากตอนพี่ตอนน้องเด้อนะครับผู้ใดที่ นะครับ สร้างคอนเทนต์เพื่อ ให้โฆษณาเข้า นะครับหรือผู้ลางคนนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเอื้นว่ายังบ่ได้นะครับเครื่องมือ สร้างรายได้ก็เป็นกำลังใจให้กับเรากันเด้อนะครับจากใจอ้ายปองชัยนะครับขอให้ได้ไวๆนะครับผู้ที่ได้เราก็ขอให้โฆษณาเข้ารัวๆนะครับพี่น้องเป็นกำลังแรงเอกกำลังแรงใจน้ำกันนะครับพี่น้องครับผม ให้อยู่ดีมีแห้งนะครับสุขูสุขคนให้ลำลำรวยๆ นะครับพี่น้องครับผม สะอวนบรรยากาศพี่น้องโอ้ยสบายหูสบายตา จิบน้ำวินเย็นๆนะครับพี่น้องนี่โอ้ย ว่าเราสม เปรี้ยวปากมากๆนะครับพี่น้อง <laughs> เห็นว่าครับพี่น้องเปรี้ยวปากบ่ยังมือแรงมากนะครับได้นำวินจากขวดหนึงเนี่ยปุ้ยบ่ต้องห่วงเลยนะครับพี่น้องครับผมกับบรรยากาศแบบนี้นะครับเอาเก้าอี้มานั่ง เอาโต๊ะมาตั้งนะครับปิกนิกเบาๆนะครับยามมื้อแลงยังสิโอ้ยบ่ต้องห่วงเลยครับพี่น้องบรรยากาศแบบนี้นะครับโอ้ย นะครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงกันแล้วกันนะครับฝากต้อนพี่ต้อนน้องสุหมองสุบอนกันแล้วกันนะครับพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลนะครับ ทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับหรือพี่น้องคนไทยนะครับเฮ็ดเวียกเฮ็ดการให้งานอยู่ต่างประเทศ นะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆกันแล้วกันนะครับสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ บ่อยากเว้าหลายยายห้างพี่น้องครับคิดฮอดคิดถึงกันเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับ ก็พบพ้อกันแต่เพียงเท่านี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับฝากตอนพี่ตอนน้อง สุหมองสุบอนกันแล้วกันนะครับกับบรรยากาศแบบนี้นะครับพี่น้องอยู่ดีมีแฮงกันสุขุสุขคนนะครับอ้ายปองชัยลำลากันไปนะครับพี่น้องพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า โชคดีกันทุกท่านสวัสดีครับบ๊ายบาย